พืชที่ได้จากการรดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้องนี่เบิ่งหมากมักเล่น ใครมาแอบอาบน้ำตรงนี้ แพนด้า แพนด้า อาบน้ำบ่ หืม อาบทั้งเช้าทั้งแลงเลย มักอาบน้ำคือคนเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวสิมาสอนเฮ็ดน้ำจุลินทรีย์ นี่คือน้ำจุลินทรีย์ที่เฮาเฮ็ดมา ได้ผลแล้วเนาะพี่น้องที่ว่าเอาไปรดพืชผักของเฮาแล้วเฮ็ดให้มันงอกงามให้มันเขียวงามแบบบ่ต้องใส่สารเคมีเนาะ มื้อนี้สิมาสอนเฮ็ดว่าน้องโตเกียวเฮ็ดแนวใดพี่น้อง กรอกให้หมดเลย เฮ็ดหลายเท่าใดแฮ่งดีเนาะ เพราะว่าเฮาใช้รดอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ละครั้งเนาะพี่น้อง หรือว่าสองอาทิตย์ครั้งเฮาใช้รดต้นไม้เฮาให้มันเขียวงาม โดยที่บ่ต้องใช้ปุ๋ย เพราะว่ามันเป็น น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ มันเฮ็ดให้ พืชผักงาม หลังจากที่กรอกน้ำเต็มแล้วเบิดทุกขวดเนาะ บัดนี้น้องโตเกียวก็สิมาให้เบิ่งส่วนผสมในการเฮ็ดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีหยังแหน่เนาะพี่น้องก็สิมี กะปิสามช้อนโต๊ะ ผงชูรสสามช้อนโต๊ะ แล้วก็สิมีน้ำปลาหกช้อนโต๊ะเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือไข่ไก่สามหน่วยพี่น้อง นี่สิเคาะลงไปเลย ตอกลงไปในถ้วยแล้วก็ผสมให้เข้ากันเนาะ หลังจากผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเราก็สิคนให้เพิ่นแตกตัวพี่น้องตีให้เข้ากันเลย นี่ ตีไปจนกว่าเพิ่นสิละเอียดเนาะ กะปิแตกตัวผงชูรสละลาย เวลาเฮาไปไสมาไสนี่บ่ต้องย้านว่าสิมีคนมา ทำร้ายเราเนาะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่านี่เลย โซนพี่น้องไปใส่ก็ไปนำไปนั่งเฝ้าพี่น้องนี่ ใช่ไหมลูก ฮะสิมาแอบกินไข่บ่ ฮะ อย่ามาแอบกินไข่แม่เลยลูก ทำน้ำจุลินทรีย์ลูกกินไม่ได้ กินบ่ได้เด้อ โสนแห้งอ้วนพี่น้องเดี๋ยวนี้เพราะว่าเฮาอันทำหมันให้โสน ดูเฉยๆนะ ห้ามกิน กินไม่ได้ เอาบานี้หลังจากที่มันแตกตัวคักแล้วเนาะพี่น้อง บานี้น้องโตเกียวกะสิมากรอกลงขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนี้เลยนี่ ขวดอันนี้กะได้มาฟรีเนาะไปขอเขาเจ้ามา <laughs> เอาลงไปเลย ขวดละหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยพี่น้อง เพราะว่าเราสิใส่หัวเชื้ออีกหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราเฮ็ดมาได้ประมาณสองเดือนแล้วตัวนี้พี่น้อง มันเข้มแฮง เพราะว่าหมักไว้นานมาก อื้อหือ เข้มข้นแฮงเนาะ เราสิใส่หัวเชื้ออีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำที่เราผสม เมื่อกี้นี่แหละหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ ใส่ลงไปอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ปิดฝา เขย่า นี่ ถือว่าเรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่ ก็สิได้น้ำสีประมาณนี้ เราก็สิปล่อยไว้ ปะทิ้งไว้ประมาณสามวัน แล้วก็เอามาเปิดฝา ไล่ลมออก แล้วก็เขย่า แล้วก็ตากแดดไว้อยู่นี่เลย อยู่ เอาไว้อยู่ริมสระแบบนี้เลยพี่น้อง ชีวิตของหมาเนาะ พี่น้องเบิ่งนี่ อาบน้ำแล้วก็นอน กินอิ่มแล้วก็นอน อันนี้ก็โซน โซนมานี่เร็ว มานี่ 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 มานี่เร็ว โซนมานี่เร็ว เอา นี่ โอ้ย ขนไปขนมา ตะเต่งเตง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  บายบายครับ พี่น้องตื่นเช้ามา น้ำจุลินทรีย์เฮากะ สีเปลี่ยนนิดหนึ่งเนาะนี่ น้องโตเกียวสิเอาน้ำจุลินทรีย์มาหดต้นมะฮุ่ง เอาน้ำในหนองเขาเลย น้ำในหนองก็งามพุดนะเพราะว่ามันมีมันเป็นน้ำมัก ปลาไหลแล้วก็ปลาจากธรรมชาติเนาะมีคุณไม่มีหนอง อันนี้คือต้นมะละกอ เลดมีหรือว่าต้นมะละกอแดง
เลดแดง เลดมีโทรศัพท์ เอาเขาให้ฮักบอก
อ๋อใหญ่ ใหญ่ขึ้นหลายเติบเลยเพราะว่า หดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนี้ สองอาทิตย์หนึ่งครั้งหรือว่าสองอาทิตย์สองครั้งก็ได้เนาะ จะมาให้ดูอันนี้ อันนี้คือไข่เคย เคยกินพี่น้องอันนี้ เป็นภาษาไทยเอิ้นหมากทงเทงเนาะ ภาษาลาวเอิ้นหมากอะไรนะหนง
ซาลาเปา
มีหลายชื่อ ตอนยังน้อยเขาเอิ้นว่าหมากซาลาเปา และก็หมากอัน เขาเอิ้นหมากหยัง แม่เอิ้นหั้นนะ
จักเดะ
หำโป่ง
หำโป่ง
แม่เอิ้นหมากหำโป่ง ซึ่งว่าอยู่ไทยนะเพิ่นอันปลูกขายเนาะเป็นหน่วยใหญ่ๆเฮาบ่เคยซื้อกินดอกแต่ว่า เฮาเห็นเขาเจ้าขาย แต่อันนี้เฮาสิจ่งไว้ให้เพิ่นสุกแล้วก็สิมากินเนาะพี่น้อง รสชาตินี่ แซ่บแบบธรรมชาติ เอ้าคือมีหมากแก่เลยเดะ เดี๋ยวลองเปิดเบิ่งนี่ เดี๋ยวลองเปิดเบิ่งหมากนี้เนาะ อืมแก่แล้วเด้น้อง เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง เช็ดก่อน อืม แต่ว่าแก่แล้วแต่ว่ายังบ่สุกเต็มที่ มันจะมีรสชาติเปรี้ยว อืม เปรี้ยวๆต้องรอให้สุกก่อนเนาะจั่งสิพามาชิมอีก อืม เต็มต้นเลยแต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ แบบธรรมชาติ พืชที่ได้จากการรดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้องนี่เบิ่งหมากหมากเล่น อันนี้คือต้นมะฮุ่ง อยู่ทางในเลยพี่น้อง อันนี้คือถั่วพูนี่ เขียวงามขจีขนาดเลยเนาะเพราะว่าเฮารดน้ำ จากธรรมชาติแล้วก็เป็นน้ำหมักนำบ่ได้ใส่สารเคมีเลยพี่น้องเบิ่งเขียวขนาดเลย งามขนาดนี่
ชีวิตของหมาน้อยเนาะ เกิดมากะซ้ำนี่ล่ะซ้ำเห็นนี่ล่ะ มาเป็นหมากับมาเป็นหมาเศร้าให้เศร้าหน้านี่ล่ะทุกๆยากๆบ่มีโอกาสนั่งรถเก๋งนำเขาเจ้าดอก
เป่าลูก เป่า